สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง
ช่อง
เจฟแอนมวย Channel
แต่ไม่มีหมวย
อ่า วันนี้ วันนี้ไม่มา วันนี้มากับหยองนะคะ อ่า
วันนี้หยองพาทัวร์
เอาละ วันนี้จะพาไปซื้อไอศกรีมไปดูกันเลยค่ะ ตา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 จะได้ไอติมแล้วค่ะ นี่ค่ะคือพรีเซนเตอร์นะคะค่ะ
ลองมายืนท่านี้
เหมือนนะคะ เอาคือใครคือใครยืนดูก็จะทำไม่ถูกนี่ค่ะ คืออันนี้คือแกงอ่ะ
คือแก๊กหยังนะคะ แก๊กหยัง
เออแกงอย่างนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะมาอ่ะไปซื้อไอติมกันนะคะเฮ้ย
จะมารีวิวนะคะ ดูนี่ ดูนี่แหละยอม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 
สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อนะคะ
ซื้อหรือยังคะเนี่ยว่าจะกินไอติม
โอ๊ยโทษทีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำ
กินอีกได้เข้าอีก
มาทำมาทำอาทีมาซื้อไอติมใหม่ พรุ่งนี้จะกิน
บอกมันเรื่อง
รสสตรอเบอรี่ค่ะ วันนี้จะขอชิมของเพื่อนก่อนนะคะ
เจ้าของเป็นหวัดเด้ เออบ่กินมาได้
อุ้ยคำหนึ่งนะคะ
บ่ได้ห้ามกิน เป็นหวัดเขารังเกียจ
เห็นยูทูบ เห็นยูทูบ
แกก็รอให้มันละลาย
เห็นยูทูบคำหนึ่ง
บ่บ่ได้ รอให้มันละลาย แกก็กินอันที่มันละลายแล้วทำหน้า อย่าทำหน้าแบบนั้น
เยี่ยม
สังคมรังเกียจ
นี่จะมากินรสสตรอเบอรี่เอากินใช่ไหมกินใช่ไหม
กิน
กิน
มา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 อะไร
อืม
เนี่ย
ให้คำหนึ่งว่า
ดูนะคะเอาเอาใกล้ๆเอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆรีวิวเร็วๆนี่
โอ้ยอะไรวะ ไอแพดจะลน
ดู
มันมึงเอามันสิเฮียก่อนบอกเฮีย
อันนี้เป็นไง
อร่อยมาก
น่าเกลียดอะ
ทุเรศมากเลย
ยังมีคนมาขอไอ
บ๊ายบายอ่ะแม่
bye bye
ไม่กินไม่ชอบกินชาไทยนะคะ
ไปไป
เพราะว่า
มันมันมัน
เพราะว่าหาไทยร้านมีฝน
ไม่
ในบอกว่ามันใช่มันมันนอก
แต่ชาไทยมันมันนอกนะคะแม่ปกติปกติอันนี้แค่แบบไอแบบเซมฮาปกติไม่ได้เป็นอะไร
ยอมพากินติม
เรากำลังจะขึ้นห้องแล้วต่อไปเราจะเรียนครูสุภาลัยอุ้ยกูกูจะไปความเมอันไหมเมียกูว่าติดตรงนี้นะจากยูทูบเบอร์ไงติดไหม
อ๋อ
ไปสัมภาษณ์นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมือสัมภาษณ์คน
อ่า
แต่ว่า
เนี่ย
เนี่ยแต่ว่า YouTube มีผู้ติดตามสองคน
เอาปกติปกติอันนี้แค่แบบไอแบบเซมฮาปกติไม่ได้เป็นอะไรเพื่อไปเพื่อไปแล้วเริ่มไปแล้วไอติมละไอได้อยาก
แวะนั่งไหมมีที่นั่ง
เออนั่งนั่งนั่งแม่เพิ่งยี่สิบเองนะคะ
อ๋อเหรอ แต่ไม่มีใต้อาคารไหม
เป็นคนเป็นเออเอ๊ะ
อือ
เราจะไปเจอกันที่ใต้อาคารนะคะไปเมาท์มอยกัน
ตึ
อ้า
งถึงละ
การตัดเรื่องไปสัสโอ้สวัสดีค่ะตอนนี้ลงแล้วโอ้ดูลงขาดูลงขาดูผมนั่งหน้าดูผม
ไม่ทำไมน้ำแบบผม
อุ๊ยทานะ สามารถลงได้ไหม
ไม่อย่าลงท่านี้อุบาท
ตอนนี้เรามีสมาชิกกี่คน
ทุกคนมีไอติมหมดเลยค่ะดูอ่ะทุกคนมีไอติม อันนี้ชาแขกอันอันนี้รุ่นใหญ่
บอกบอกคุกกี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ช็อกโกแลตชิพ
อันนี้คุกกี้
ช็อกโกแลตชิพ
ทุกคนมีไอติมหมดเลยค่ะเดี๋ยวเรา
คนนั้นก็ไม่มี
โอ้ยมึงถ่ายใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอวะมันเห็นกูดังกูไหมเนี่ยไหนกูอยากมาเป็นตากล้องบ้างมึงเอาออกมานะกูเป็นตากล้องบ้าง
โอ้โห แล้วมึงมาบอกอะไรวะ
อ่า
แล้วมึงมาบอก ชาเย็นรสชาติเป็นนอก มึงดูคำพูดที่มึงพูด
นี่ค่ะ คือวันนี้
อันนี้คือนักตัดต่อแล้วก็ตากล้อง
นี่คือตากล้องนะคะ
กูไม่ใช่ตากล้องหมวยคือตากล้อง
เออ
โอเคมึงคือตากล้อง
เออแล้วแต่ค่ะ
กูมาทำหน้าที่เสริม
คือจำเป็นตากล้องจำเป็น
โอ๊ยงำแล้วค่ะ นี่ค่ะ อร่อยไหมคะอ๋อคือคุยกันซ้ำ
อยากตีตากล้องดิ
คือเขาหัวร้อนนะคะ เขาไม่สามารถพูดได้คนนี้ เพราะว่าเขาจะขาดให้ตาย โฟมนะคะเฟดไม่มา
หัวได้จังไหนสัว
เฟดเฟดไม่มาโรงเรียนผมแฟนไม่มาโรงเรียนค่ะวันนี้ กินไอติมอร่อยนะคะ แฟนมันค่ะ
คิดถึงหมู
อี
หยอก ตัดลง
นี่นะอุ้ยคิดถึงหมู
ตัดลงได้ปะ
คิดถึงหมูอัน
มุ
อ๋อ คนละหมูเนาะ
ไม่เอาหมูเบคอน
อ๋อ
เอาหมูอุด
คนนี้นะคะ อุ๊ย คนนี้
มึงอย่าไปได้เขาว่ามันตัดลงไม่ได้
อ๋อมาตัดลงเอาไม่เห็นค่ะ ไม่เห็น คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่กูพูดค่าค่ะ เยอะสุด นี่นะคะ ใต้อาคารนะคะเก็บมันพลิกกล้องยังไงพลิก
มันพลิกไม่ได้
โอ้ยมันนอกอีกแล้วค่ะ มันนอกเลยวะไอโฟนเนี่ย
กูว่าลบคลิปไปเกิดดราม่ามาเนี่ย
ไอ้เหี้ยอุ้ย
เมื่อวานนี้ก็อย่างนี้แล้ว
มีไอติม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดราม่า
มึงเมื่อวานนี้แบบนี้เลยตรงชุดพละ
เอียสกปรกเอียเพื่อเด็กหน่อยนี่
สกปรกมัน มันนอกมากค่ะคนนี้ เอาผมเซ็ตเอาผมเซ็ตเอาผมเซ็ต
ใช้ผมไม่เป็นประโยชน์
มีน้ำไหม
เอาแล้วมึงไปด้วยมาขึ้นห้องยังเนี่ย
นี่นะคะหมดแล้วนะ
ขึ้นแล้ว
คือเรามันไปนอน
อุ้ยมีน้ำปะ
ตัวรันอะไรวะทำอะไรบ้านนอก
ไม่แพ้กู สวัสดีค่ะ
จะเป็นเราจะขึ้นห้องไป
นะคะ
เจอกันนะอ่ะ ตอนนี้เราจะมารีวิวบันไดของอาคารห้านะคะนี่จะกระจกนะคะส่วนหนึ่งนะอุ๊ยกระจกแอบเล็กไปนะคะตกที่ประมาณนี้
ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เสียง พวกนี้ทำให้แล้ว
ใครเดินเป็นเกย์
บันไดนะ นับมีบันไดมีกี่ขั้น
อ่ะ มานับ
หนึ่งสองสามสี่หกแปดเท่าไหร่วะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาก็สิบสี่สิบขั้นเหรอเราขึ้นมา
ขยะค่ะ
พี่ขยะโชว์
นะคะ
ขยะค่ะ
ขยะโชว์
โอ้โห ดู เพื่อนเราทิ้งเรามาโอ้โห ไม่คิดว่าจะทิ้งแรงขนาดนี้
เขาเรียนอยู่นะคะ น้องน้อง
อ๋อ เราต้องเงียบ
น้องอย่าเสียงดังเขาใช่ไหม
ๆครูขึ้นยัง ลง YouTube นะ
โอ้ยปวดขี้ อุ้ยใส่ได้ไหมคะ
หยุด
เข้ามาก็จะเจอพิซซ่าของเรานะคะผมนะ นี่ค่ะบรรยากาศห้องเรียนหายไปสิ กูซังสูคนนี้ไม่เต็มนะคะ
ลง YouTube ผู้ติดตามตั้งสองคน อันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน
อุ๊ย ดูคนนี้กับ อุ้ยดูท่านั่งฉางนะคะท่านั่ง
เขียนตามไม่เฉยเหรอ
ไม่รู้อะ นี่ เนี่ย ทำงานตัวหนังสือไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ ไปค่ะคนนี้ค่ะ
โอ้ยอย่าดึงได้ไหม
บ๊ายบายค่ะ
ชาเขียวปุยนุ้ย
พิซซ่าร้อนผมทุกวันเหนื่อยไหม
ไม่ได้หรอก โอ๊ย
ชาเขียวไปนู่นเลย
โอ๊ย คือมี ไม่ปวดแล้วอ่ะ ไม่ปวดก็ประกับ
เข้านิ้วกูเลยอะ
นี่มันมันเท่านิ้วตีนทำไปเลยนะ
ตาเรือเวลข้อสองโฟมดอกคณิตสุภาพร
ไปก็จบไปไปเลยแค่นี้นะคะ
แว่นมานี่มา
ไม่เห็น
ใคร
ใครวะ
ใครใคร
น้องคิง
ฉันชื่ออะไรอุ้ยแต่ถ่ายออกมาแล้วขาวอยู่
อ๋อมีคือดัง แต่กล้องแต่กล้อง
ไม่ใส่อันนี้แล้วเหรอ
ไม่ใส่แล้วเสียงมันไม่ ไม่เข้า
ค่ะนี่แหละพระเอกเขาทำยูทูบกับเพื่อนดังเลย
นะกูดังไหม
โอ๊ยทำอะไรไม่ได้เลยกูกลัวโดนเอาไปลง
พวกมึงยังดูไม่ครบทุกคนเลยในแก๊งเนี่ย ใครมันจะดูวะ
เอา อย่าเอาอย่าห้ามลงถ้ามึงลงคลิปไอติมกูจะเครียด ดู
มันมึงมามันสิเฮียก่อนบ่
ว่ามันสิหลัว
อุ๊ย
ว่ามันสิหลัว
มันมี
โอ๊ย โอ๊ย
ค่ะ
ไม่
ทำยัง
ไม่คือคำถามคือสรุปยังไงอะมึง
อุ้ยน่ากลัวมากฮาโลวีนแล้วเหรอ
ศุกร์วันศุกร์เราจะไปสอบตารางธาตุกันนะคะ จะไปติดตามชม
ไปพร้อมกันนะ
วันศุกร์ค่ะบิด
สัญญาเองเออใช่ครูห้ามสอนเลยค่ะ สัญญา
เราจะไปท่องตารางธาตุด้วยกันวัน
เด็กเด็กห้ามทำตาม
ผู้ใหญ่ทำตามได้
โอ๊ยโอ๊ยเลียนิ้วกู คือกูเดินมาใช่ไหมแล้วคือกูจะเล่น Hay Day อ่ะแล้วอีแอนก็แย่งกูเล่นแล้วกูก็ไม่ได้เล่น Hay Day เมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านเมื่อกี้ลืม <laughs> Walk ก็กลับบ้าน ไม่ walk กลับบ้าน กูลงหมดเลยนะ ไอด้า walk กลับบ้าน
วันนี้จะเดินกลับบ้านนะคะ โดยชายเท้าเดิน
อุ้ยแอบมันคือ
เคสฟ้า
งั้นเอาไม้งั้นเอาไม้
แต่หน้าเรียม
bye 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 bye
ชื่อเกม
สันดอ
แต่น่ากลัว ชื่อโด แต่หน้าดับ
โอ้
มันจะมีช็อตเด็ด
ชื่อพิซซ่า
ใส่ช็อป ๆอุ้ยโดนหมดนะครับอ้วน ชื่อไมค์คุยละแต่หน้าม่วงนี่นะไม่น่าหมา ชื่อโด แต่หน้าเด้ง
น้องแกง
มึงฟังอย่าเพิ่งเออให้มันทำจังหวะเด็ดๆก่อน
ใส่ช็อปเป็นหน้าเชีย
แล้วดึงกูทำไม
เยอะมากเลย
มา
ชื่อหมา
ถ่ายเยอะแล้วไม่เต็มเลย
ชื่อหมาเป็นหน้ามอง
ไปคลิป